วันนี้สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาโดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 มีคณะบุคคลสำคัญนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกับลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีพร้อมคู่สมรส นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรสสำนักจุฬาราชมนตรีประธานวุฒิสภาประธานรัฐสภาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลฎีกาอัยการสูงสุดสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน และคณะทูตานุทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ส่วนที่ศาลาสหทัยสมาคมมีคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบอาทิมูลนิธิชัยพัฒนากองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกระทรวงมหาดไทยบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยสำนักงานศาลยุติธรรมนายอาสาและท่านผู้หญิงสุจิตคุณสารสินผู้ราชการกรุงเทพมหานครกรมชลประทานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงพลังงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์บริษัท SCBX จำกัดมหาชนและธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสำนักงานกปร.บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนกระทรวงศึกษาธิการร้านหลอดเทเลอร์จังหวัดนครราชสีมาคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมูลนิธิอุบลรัตน์ในพระบรมราชินูปถัมภ์สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์คณะสื่อมวลชนข่าวในพระราชสำนักจากสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆนอกจากนี้ประชาชนทุกหมู่เหล่ายังพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทางนี้ยังได้ร่วมชมการถ่ายทอดสดการเสด็จออกมหาสมาคมณบริเวณสนามหญ้าหน้าศาลาสหทัยสมาคมด้วยโดยสำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรจนถึงวันที่
ค้างไว้ก่อนนะครับ
29 กรกฎาคมนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา